ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดคลิปนาทีบุกปะทะเดือดกลุ่มขบวนการว้าแดงโต้ตอบกองกำลังผาเมืองสนั่นป่าก่อนทิ้งของกลางหนีเอาตัวรอด งานนี้เดือดสนั่นกลางป่ากองกำลังผาเมืองบุกปะทะเดือดกองกำลังติดอาวุธก่อนสุดท้ายวิ่งหนีทหารไทยทิ้งของกลางเพียบ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะอย่างที่ทราบกันอย่างดีนะคะว่าหากจะพูดถึงยาเสพติดที่ถูกนำเข้ามาจากชายแดนภาคเหนือก็คงหนีไม่พ้นยาของกลุ่มกองกำลังว้าแดงที่มีฐานการผลิตอยู่บริเวณชายแดนไทยทางฝั่งภาคเหนือหลายจุดและอย่างที่ได้นำเสนอไปแล้วเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากกองทัพบกมีการเปิดเผยถึงระยะเวลาปราบปรามยาเสพติดในรอบ หก เดือนของทุกพื้นที่อยู่ที่เกือบ สามร้อย ล้านเม็ดแต่หากเป็นทางฝั่งภาคเหนือของกองกำลังผาเมืองโซนภาคเหนืออย่างเดียวขณะนี้ก็ยึดของกลางได้กว่า แปดสิบเอ็ด ล้านเม็ดค่ะซึ่งทางด้านของ Not Now นะคะของสื่อผู้จัดการเขาก็ได้ลงคลิปการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมืองเอาไว้ที่ต้องเสี่ยงอยู่ทุกวันกับการปะทะกับกลุ่มกองกำลังติดอาวุธพร้อมทั้งมีการสรุปการจับกุมในรอบ หก เดือนมีรายละเอียดบอกว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันกองกำลังผาเมืองที่คุมพื้นที่ชายแดนภาคเหนือสกัดกั้นยาเสพติดได้ สองร้อยยี่สิบ ครั้งจับกุมผู้ต้องหาได้ สองร้อยสี่สิบ คนตรวจยึดยาบ้าได้ แปดสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก เม็ดเฮโรอีน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมไอซ์ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัมฝิ่น หกจุดหนึ่ง กิโลกรัมและคีตามีน สามร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมจากการปะทะกับเจ้าหน้าที่จำนวน สามสิบสาม ครั้งกลุ่มขบวนการเสียชีวิต สิบเอ็ด ศพครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะขณะชุดปฏิบัติการร้อยมสองเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพรบประมวลกฎหมายยาเสพติดบริเวณบ้านจลอตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยสะพายเป้ประมาณ ห้าถึงสิบ คนจึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้นแต่ว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่ทำให้เกิดการปะทะกันประมาณ สิบ นาทีเมื่อสิ้นสุดการปะทะทหารทุกนายปลอดภัยกลุ่มบุคคลดังกล่าวก็ได้ทิ้งสิ่งของเอาไว้และใช้ความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปได้ร้อยมสองเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้จัดกำลังเพิ่มเติมจำนวน สอง ชุดปฏิบัติการวางกำลังคุมพื้นที่เกิดเหตุเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ สาม เมษายนเมื่อเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุดังกล่าวพบกับเป้กระสอบดัดแปลงจำนวน หก กระสอบภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้ากระสอบละ สองแสน เม็ดรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้าน สองแสน เม็ด ไม่พบกลุ่มขบวนการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
จะต้องเดินเท้าเข้าไปอีกหน่อย
ต่อมาพลตรีกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากเป็นผู้แทนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบตรวจยึดยาเสพติดดังกล่าวและได้นำของกลางส่งให้สถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปทั้งนี้หากยาเสพติดที่ตรวจยึดได้ดังกล่าวถูกลำเลียงเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจจากมูลค่าของยาเสพติดที่จำหน่ายถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตอนนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก ที แอล by TSUYOI
Entertainment Complex เนี่ย ในหลายประเทศ โดยเฉพาะสิงคโปร์ ความจริงแล้วนั้นตอนนั้นผมคิดแล้ว แต่ทำไม่ได้ เพราะมีคนค้าน
จริงๆเกิดขึ้นเร็วก็ดีเพราะว่าอย่างเราดูอย่างประเทศสิงคโปร์อย่างเงี้ยค่ะที่เขามี entertainment complex เนี่ยมีคาสิโนแค่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เองนอกนั้นก็คือเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าผลักดันให้เกิดขึ้นเร็วได้ก็ก็นับว่าจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
อย่างไรเสียงประชาชนไม่มีความหมาย ยุส่งมันเสียเลย แน่จริงวันนี้เอาเข้าและผ่านสามวาระรวดไปเลยเอาที่สบายใจจะได้รับรู้กันว่า ความฉิบหายนั้นจะอยู่กับใคร สภาที่มาอยู่ที่นี่นี่นะครับชื่อมันก็บอกว่าเกียรติกาย เดี๋ยวจะได้ตะเกียกตะกายออกนอกสภากันอีกจะบา
ทักษิณพลาดแล้วอดีตบิ๊กสรพชี้กาสิโนหมากที่เดินผิดพลาดแกนนำซัดแหลกนายกอิงหูหนวกตาบอดตอกฝาโลงแพ็คคู่ชี้จุดจบที่คาดไม่ถึงจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่สามเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเลื่อนพิจารณาร่างพรบคาสิโนหรือว่าร่าง Entertainment Complex ที่มีเรื่องของคาสิโนอยู่ด้วยออกไปเป็นวันที่เก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากเกิดเหตุการณ์โต้กันเดือดค่ะในรัฐสภาเนื่องจากในวันดังกล่าวค่ะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะหัวหน้าผู้นำฝ่ายค้านได้มีการเสนอยติด่วนเรื่องของแผ่นดินไหวและนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้มีการเสนอเลื่อนพิจารณาร่าง Entertainment Complex ขึ้นมาโดยมีสสยกมือขึ้นรับรองทำให้ด้านสสพรรคประชาชนฝ่ายค้านได้มีการลุกขึ้นประท้วงถึงการเสนอยติดังกล่าวโดยนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกล่าวว่ายติแผ่นดินไหวกับ Entertainment Complex เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะพิจารณาทั้งสองเรื่องไปพร้อมกันได้พร้อมกับมีการบอกว่าการเปลี่ยนแปลงระเบียบวาระเราก็จะต้องมีการถามครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนระเบียบวาระดังกล่าวดังนั้นอยากให้พิจารณาตามลำดับทางพรรคฝ่ายค้านเห็นตรงกันว่าเรื่องแผ่นดินไหวในเวลานี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดดังนั้นขอยืนยันว่าให้พิจารณาตามลำดับที่ได้มีการเสนอคือพิจารณาในยติที่ผู้นำฝ่ายค้านเสนอก่อนทำให้ต่อมาทางด้านของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจึงเสนอให้มีการลงมติเพื่อตัดสินว่ายติใดจะได้รับการพิจารณาก่อนเมื่อสสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลไม่มีข้อยุติประธานในที่ประชุมค่ะจึงให้มีการลงมติโดยที่ประชุมสภามีมติเลื่อนการพิจารณาพรบ Entertainment Complex มาพิจารณาในวันที่เก้าเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ด้วยคะแนนเห็นด้วย สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง ไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสอง เสียง งดออกเสียง สอง เสียง ไม่ลงคะแนนเสียง หนึ่ง เสียง จากจำนวนผู้ลงมติ สามร้อยแปดสิบสี่ เสียง สำหรับเรื่องพรบเอี่ยวคาสิโนที่ถูกเลื่อนออกไป แม้ว่านายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะมีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าไม่รีบ แต่พฤติกรรมของลิ่วล้อดูเหมือนว่าจะตรงกันข้าม ท่ามกลางสถานการณ์ที่ประชาชนมีการออกมาต่อต้านคัดค้านคาสิโนเป็นจำนวนมาก ล่าสุดค่ะ นายพิชิตชัยมงคล แกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือว่าคปท.ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าพิการหรือไม่เสียงประชาชนค้านคาสิโนดังขึ้นเรื่อยๆ องค์กรต่างๆแสดงตัวมากขึ้น ถ้านายกไม่หูหนวกตาบอด คงได้ยินเสียงประชาชนบ้าง ไม่ใช่ได้ยินแต่เสียงของพ่อตัวเอง ประเทศเจอภัยธรรมชาติยังไม่พ้นวิกฤต รัฐบาลกลับเพิ่มวิกฤตที่รัฐบาลสร้างขึ้นอีก อย่าซ้ำเติมประเทศไทยเลยครับไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เมื่อวานนี้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเย็น อดีตบิ๊กสรพค่ะยังมีการออกมาชี้ว่ากาสิโนคือหมากที่ทักษิณเดินพลาด พร้อมกับมีการเผยจุดจบเรื่องนี้ที่คาดไม่ถึงอีกด้วยด้านพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือว่าสรพ.ได้มีการโพสต์ Facebook ในหัวข้อกาสิโนหมากที่ทักษิณเดินพลาด ระบุว่าเมื่อดูการเมืองในประเทศไทยแล้วก็พบว่ามีคนสำคัญอยู่สองคนเท่านั้นที่จะทำให้สภาพบ้านเมืองทุกวันนี้เลวลงหรือดีขึ้น ซึ่งทำให้ผมนึกถึงตัวละครในเรื่องสามก๊กขึ้นมาได้ว่าคุณทักษิณนั้นเปรียบเสมือนกับโจโฉที่มีคำขวัญประจำตัวว่าข้าเอาเปรียบโลกได้แต่โลกห้ามเอาเปรียบข้าส่วนคุณอนุทินนั้นก็เปรียบเสมือนสุมาอี้ซึ่งก็มีคำขวัญประจำตัวเช่นกันว่ารู้เวลาพรางตัวรู้เวลาแผงฤทธิ์จนพิชิตได้ทั้งแผ่นดินผมจึงขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่มีการออกมาต่อต้านคาสิโนครั้งนี้ที่ดูเหมือนจะแพ้แต่ไม่แพ้แน่นอนครับส่วนทำไมไม่แพ้นั้นลองหาเหตุผลกันเองเถอะมันมีมากมายแบบที่คุณทักษิณคาดไม่ถึงเลยนะครับส่วนคุณทักษิณเชื่อผมเถอะครับถอยดีกว่าหรือไปเปลี่ยนกติกาให้เหมือนกับสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามและอินโดนีเซียที่ไม่สนับสนุนให้ประชาชนในประเทศเขาลงมาสุ่มเสี่ยงกับการเสพติดการพนันโดยมีการบังคับใช้กฎหมายที่เด็ดขาดและเท่าเทียมกันส่วนทางด้านของนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนค่ะก็ได้มีการจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบในเรื่องนี้โดยมีการบอกว่าอยากให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรมองหน้าชาวมุสลิมโดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เลือกท่านมาว่าบ่อนคาสิโนเขาต้องการหรือไม่ในฐานะที่เป็นผู้อาวุโส เป็นประธานฝ่ายนิติบัญญัติต้องกล้าเตือนนายกและพ่อของนายกว่าบ้านเมืองจะพังจากบ่อนคาสิโนแน่จริงก็เอาเข้าวันนี้เลยไม่เห็นมีปัญหาอะไรแต่อย่ามาทำตัวลับๆหล่อๆกวนเท้าประชาชนแบบนี้ไม่ได้เลยอยากจะส่งเสียงนี้ไปยังอาจารย์วันนอร์ว่าผมไม่ต้องการเข้าไปยื่นหนังสือข้างในสภากลัวเปื้อนสภาอันทรงเกียรติของท่านขอเชิญออกมารับหนังสือของประชาชนด้านนอกถ้ามาเองไม่ได้ก็ส่งรองประธานสภามา นายจตุพรค่ะยังมีการกล่าวแสลกรัฐบาลเรื่องของการบริหารประเทศสุดแย่อีกว่าแทนที่จะรวมหัวใจส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่ที่ตึกสตงแห่งใหม่ซึ่งกำลังค้นหาร่างผู้ติดอยู่ในอาคารทั้งที่การก่อสร้างก็มีการทุจริตเมื่อคืนสหรัฐก็ขึ้นภาษีประเทศไทยจริงอยู่ที่ขึ้นหลายประเทศซึ่งเขาก็สามารถไปเจรจาได้แต่ไทยไม่สามารถทำได้เพราะเขาไม่ออกวีซ่าให้
ผมอยากจะท้าทายไปยัง พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายว่า ถ้าประชาชนมาร้องขอเนี่ยอย่างไรเสียงประชาชนไม่มีความหมายหรอก เพราะว่าเสียงเจ้าของคอกมันใหญ่กว่า เสียงของหมาเฉกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เอาอย่างนี้แล้วกัน คนที่เรียกหัวหน้าพรรคการเมืองไปคุยทีละพรรคนั่นแหละ ว่าถ้าไม่ยอมให้บ่อนผ่านนั้นจะปรับออกจากพรรคร่วมรัฐบาลไปร้องขอไม่มีความหมายหรอกยุส่งมันเสียเลย แน่จริงวันนี้เอาเข้าและผ่านสามวาระรวดไปเลยเอาที่สบายใจ จะได้รับรู้กันว่า ความฉิบหายนั้นจะอยู่กับใคร เพราะวันนี้สภาคริสตจักรพระสงฆ์องค์เจ้าราชบัณฑิตแม้กระทั่งสมาคมการท่องเที่ยวที่ภูเก็ต เขาบอกว่า Entertainment Complex เอาได้แต่ไม่เอาคาสิโนแล้ววันที่ห้าเนี่ยตั้งเวทีใหญ่ต่อต้านบ่อนคาสิโนที่จังหวัดภูเก็ต วันนี้เอาอะไรมามั่นใจ คำว่าผลประโยชน์อื่นใดนั้น มันได้สร้างความโลภโดยไม่คำนึง ถึงอนาคตของชาติ อนาคตของประชาชนสภาที่มาอยู่ที่นี่นี่นะครับชื่อมันก็บอกว่าเกียรติกาย เดี๋ยวจะได้ตะเกียกตะกายออกนอกสภากันอีกจะไป ในชีวิตคุณเนี่ยนะครับ ยกเว้นตอนแนะนำตัวมีอะไรที่มันน่าเชื่อถือบ้างครับ เข้าในสภาท่านประธานที่เคารพกับผมนายนู่นนี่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 หลังจากนั้นโกหกหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอากระจ่างวิถี ถ้าอยากจริงวันนี้ก็เอาเข้าไป ไม่เห็นมีปัญหาอะไรแต่อย่ามาทำลับลับล่อล่อกวนตีนประชาชนแบบนี้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเสียงนี้ส่งเสียงไปยังอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทา พวกผมไม่ต้องการจะเข้าไปยื่นหนังสือข้างในแล้ว เดี๋ยวไปเปื้อนสภาผู้ทรงเกียรติของท่าน ขอเชิญท่านมารับหนังสือของประชาชนณที่แห่งนี้เลย อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทามาไม่ได้ ส่งพิเชษเชื้อเมืองผ่านก็ได้ หรือจะเอาภารดรปริศนานันทกุลเอามา เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น การที่ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์กับประชาชน เป็นนักการเมืองมาตลอดชีวิต ไม่รู้เลยครับว่าถ้ารุ่นลูกรุ่นหลาน ตกเป็นทาสการพนัน ท้ายที่สุดจะเกิดอะไรขึ้น
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ